Ani-Talk ในวันนี้จะมาพูดถึงชายหนุ่มคนหนึ่ง ชายที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุด แข็งแกร่งแบบหาใครเทียบไม่ได้ แต่สุดท้ายความมั่นใจก็พังทลาย เพราะเขาแพ้ให้นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักร แถมยังแพ้ให้แวมไพร์ปริศนา ชนิดที่สู้ไม่ได้เลยสักนิด ชายหนุ่มที่จะพูดถึงในคลิป คือนักรบที่มาพร้อมกับคาตานะคู่ใจ เบรน อันกอส จากผลงานเรื่อง Overlord ครับ แรกเริ่มเดิมทีเบรนคือลูกหลานชาวนาที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรครับ เขาเป็นเหมือนเด็กทั่วไป ใช้ชีวิตวนลูปไปเรื่อยๆ ตื่นเช้าช่วยพ่อแม่ทำนา ตกเย็นกินข้าวและเข้านอน แต่แล้ววันหนึ่ง พรสวรรค์ด้านดาบของเบรนก็ตื่นขึ้น เบรนในตอนนั้นท้าสู้ท้าประลองไปเรื่อยๆ และทุกครั้งที่ต่อสู้ เบรนจะเป็นฝ่ายชนะเสมอ ชัยชนะที่ได้ติดต่อกันอย่างต่อเนื่องทำให้เบรนกลายเป็นคนหยิ่งผยองมั่นใจตัวเองคิดว่าข้านี่แหละแกร่งที่สุดในอาณาจักร แต่สุดท้ายความมั่นใจของเบรนก็พังทลายครับ เพราะเบรนดันแพ้ให้กาเซฟสโตนอฟ นักดาบร่างใหญ่ที่มีพรสวรรค์ไม่แพ้กัน และการต่อสู้นั้นก็ทำให้กาเซฟได้รับตำแหน่งไปถึงองครักษ์ของกษัตริย์ลามพอซ่าที่ 3 เลยทีเดียว ส่วนเบรนในตอนนั้นที่แพ้เป็นครั้งแรก ก็ได้บทเรียนครั้งสำคัญในชีวิต และเบรนก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับว่าเขาจะต้องเก่งขึ้นให้ได้ ให้มากกว่ากาเซฟสโตนอฟ ชายที่เอาชนะเขาเป็นคนแรก แต่ถึงจะพ่ายแพ้ให้กาเซฟ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเบรนสูญเสียทุกอย่างนะครับ ถึงเบรนจะแพ้ แต่เบรนก็รับทาบทามจากเหล่าขุนนาง ติดต่อให้ไปทำงานด้วย เป็นทหารใต้การปกครอง เป็นผู้คุ้มกัน แต่เบรนก็เลือกปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมด เพราะเป้าหมายของเบรนคือการฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นดังนั้นการไปอยู่ใต้การปกครองของขุนนางจึงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนั้นครับ ฟังถึงตรงนี้หลายคนคงคิดใช่ไหมครับ ว่าเบรนต้องไปเป็นนักผจญภัยแน่ๆ เพราะนักผจญภัยมีโอกาสฝึกฝนตัวเองมากมาย ได้ต่อสู้กับ monster เก่งๆ ได้รับภารกิจยากๆ แถมยังมีโอกาสสร้างปาร์ตี้แข็งแกร่งอีกด้วย แต่เบรนของเราดันไม่ชอบแบบนั้น ทางที่เบรนเลือกคือสมัครเข้ากลุ่มทหารรับจ้าง กลุ่มที่ทำทุกอย่างเพื่อเงินโดยไม่สนใจว่าสิ่งที่ทำจะเป็นสิ่งที่ผิดหรือไม่ เหตุผลที่เบรนเลือกทางนี้ เป็นเพราะเบรนอยากฝึกฝนตัวเองด้วยการสู้กับมนุษย์จริงๆ สู้เพื่อเอาชนะมนุษย์ ไม่ใช่สู้เพื่อเอาชนะ monster ดังนั้นการอยู่ในกลุ่มทหารรับจ้างที่มีโอกาสปะทะกับมนุษย์ด้วยกันเอง จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเบรนในตอนนั้น กลุ่มทหารรับจ้างที่เบรนเป็นสมาชิก คือกลุ่มอาชญากรที่ทำทุกอย่างที่ผิดกฎหมายปล้นสะดมปล้นคาราวาน จับผู้หญิง เรียกค่าไถ่ และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนครับว่าเบรนในตอนนั้นก็รู้ ว่าแนวทางของกลุ่มมีอะไรบ้าง แต่เบรนก็ไม่สนใจอะไร ขอให้เขาได้สู้กับคนเก่งเพื่อฝึกฝนตัวเองก็เพียงพอแล้ว ถ้าถามถึงความแข็งแกร่งของกลุ่ม ถ้าเทียบกำลังรบกับมนุษย์ทั่วไป ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่กวาดล้างได้ยาก นอกจากสมาชิกจะเยอะ แต่ละคนล้วนได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี แถมอาวุธในคลังก็มีพอให้ทุกคนใช้ นอกจากนั้น ฐานลับยังใช้ภูมิประเทศของถ้ำให้เกิดประโยชน์ ทั้งทางที่สลับซับซ้อน กับดักมากมายที่วางเอาไว้ และทางหนีทีไล่ที่มากกว่าหนึ่งทาง มันจึงทำให้ทหารรับจ้างกลุ่มนี้ลอยนวลมาเป็นระยะเวลานาน แม้แต่ทหารของอาณาจักรก็กวาดล้างได้ไม่หมด เบรนใช้ชีวิตแบบนี้เรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่ง สมาชิกกลุ่มคนหนึ่งผู้รับหน้าที่นกต่อได้พาหายนะมาเยือนถึงฐานทัพ หายนะที่ว่าคือ NPC จากนาสลิก เซบาตโซลูชัน และเชลเทีย นายนกต่อคนนั้นคิดแต่เรื่องพาเหยื่อมาปล้น โดยที่ไม่รู้เลยครับ ว่ากลุ่มคนที่พามาคือกลุ่มคนที่มีพลังระดับภัยพิบัติ ที่สามารถถล่มประเทศได้ง่ายๆ ถึงแม้เซบาสกับโซลูชันจะมุ่งหน้าสู่เมือง หลังสังหารนายนกต่อเรียบร้อย แต่เชลเทียกลับเลือกที่จะอยู่ พร้อมกับเรียกข้ารับใช้แวมไพร์มาสองตน เพื่อบุกถล่มฐานลับของทหารรับจ้าง ฐานลับที่มีเบรนอยู่ในนั้น ในช่วงชุลมุนวุ่นวาย สมาชิกในหน่วยวิ่งหนีตายพร้อมตะโกนว่าแวมไพร์บุก เบรนในตอนนั้นไม่มีความเกรงกลัวเลยสักนิด กลับกัน เบรนกลับเลือกจับดาบและมุ่งหน้าเข้าหาแวมไพร์ผู้บุกรุก ในขณะที่เผชิญหน้ากับแวมไพร์หรือถ้าพูดชื่อเต็มเชลเทียบัตฟอร์เรน มันก็ทำให้เบรนมีความรู้สึกผุดขึ้นมา ว่าแท้จริงแล้วตัวเขาไม่ได้เก่งกาจเลยสักนิด พลังของเขาช่างต่ำต้อย เหมือนมดปลวกที่แหงนหน้ามองท้องฟ้ายังไงอย่างนั้น บทสรุปในตอนนั้น คือเบรนวิ่งหนีตายร้องไห้ฟูมฟายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน วิ่งไปร้องไปโดยไม่สนสายตาของเพื่อนสมาชิก ถึงแม้จะดูเสียศักดิ์ศรี แต่เบรนก็เป็นคนเดียวในกลุ่มที่รอดชีวิต ส่วนสมาชิกที่เหลือต่างถูกเชลเทียจัดการทั้งหมด ไม่รอดแม้แต่คนเดียว เบรนหนีเชลเทียมาจนถึงเมืองหลวงของลีเอสติเซ สภาพของเบรนในตอนนั้น คือกลายเป็นคนหวาดระแวง กลัวถูกตามล่า ไม่มีแม้กำลังใจในการใช้ชีวิต แต่โชคยังดีครับ ที่ในตอนนั้นเบรนได้เจอกาเซฟสโตนอฟ ชายที่เคยเอาชนะเขาและเป็นชายที่เบรนตั้งเป้าหมายเอาไว้ ว่าสักวันจะต้องเอาชนะให้ได้ ชีวิตของเบรนหลังเจอกาเซฟก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับ เบรนในตอนนั้นเริ่มเยียวยาจิตใจตัวเอง ได้มีโอกาสรู้จักคาย องครักษ์ของเจ้าหญิงเรนเนอร์ และเซบาสชายชราปริศนาที่แข็งแกร่งพอๆกับเชลเทีย แวมไพร์ที่เขาพ่ายแพ้ บทบาทของเบรนในตอนนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งร่วมต่อสู้กับเซบาสในการจัดการมือสังหาร ทั้งร่วมปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือทัวเล่จากกลุ่มซิกอาร์ม กลุ่มที่มีมือสังหารมากมายมารวมตัวกัน ไปจนถึงร่วมทำภารกิจทลายลัง8นิ้ว ที่มีเจ้าหญิงเรนเนอร์วางแผนมานาน และมีกลุ่มกุหลาบขามให้การสนับสนุน ปฏิบัติการในตอนนั้นถือว่าผ่านด้วยดีครับ แต่แล้วสิ่งที่ทำให้เบรนนึกถึงอดีตก็เกิดขึ้น เพราะระหว่างทางไปสมทบกับพวกพ้อง เบรนได้สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคย เชลเทีย บัตฟอร์เรน เบรนในตอนนั้นไม่ลังเลเลยสักนิดที่จะหันหลังกลับไปหาเชลเทีย แถมยังกล้าไปเผชิญหน้ากับเชลเทียด้วยตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้น คือเชลเทียจำเบรนไม่ได้ เพราะเชลเทียในตอนนั้น คือเชลเทียที่ฟื้นคืนชีพกลับมาใหม่หลังถูกไอสังหาร แต่กลับกัน เบรนกลับไม่เคยลืมเชลเทียเลยสักนิด เบรนในตอนนั้นใช้ท่าที่แรงที่สุดโจมตีใส่เชลเทีย หรือถ้าจะเจาะจงก็ต้องบอกว่า โจมตีใส่เล็บนิ้วก้อยของเชลเทียนั่นเอง แน่นอนว่าสำหรับเชลเทียมันคือการโจมตีที่เบามาก แต่สำหรับเบรนมันคือการโจมตีที่ประสบความสำเร็จ เพราะเขาสามารถตัดเล็บนิ้วก้อยของเชลเทียได้ และหลังจากโจมตีเสร็จ เบรนก็หันหลังวิ่งหนีทันที โดยเชลเทียในตอนนั้นก็เกือบจะตามมาจัดการเบรนแล้วครับ แต่เชลเทียนั้นเห็นคาย เป้าหมายที่ถูกย้ำว่าห้ามยุ่งโดยเด็ดขาด เชลเทียจึงเลือกปล่อยเบรนไปง่ายๆ นั่นเอง บทบาทของเบรนกลับมาอีกครั้งในศึกทุ่งราบคัตเซ มันคือสงครามระหว่างลีเอสติเซและจักรวรรดิมหารุตที่ในตอนนั้นมีไอเข้าร่วมด้วย สิ่งที่เบรนพบเจอในตอนนั้น คือความโหดร้ายของสงคราม และความเศร้าโศกที่สูญเสียเพื่อน กาเซฟสโตนอฟ เพราะกาเซฟได้ท้าสู้กับไอตัวต่อตัว โดยมีเบรนกับคายเป็นพยานที่อยู่ตรงนั้น ถึงแม้เบรนจะคัดค้านหัวชนฝา แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของกาเซฟ และยอมทนอยู่กับความรู้สึกที่ต้องสูญเสียเพื่อนไปโดยปริยาย ความสูญเสียที่เกิดขึ้นทำให้เบรนตั้งเป้าหมายใหม่ครับ นั่นคือผันตัวเองเป็นอาจารย์ คอยฝึกฝนวิชาดาบให้เด็กๆในลีเอสติเซ เหล่าเด็กกำพร้าที่สูญเสียครอบครัวจากสงคราม เพราะเบรนหวังว่า เขาอาจจะเจอเพชรเม็ดงามในเด็กกลุ่มนี้ เบรนในตอนนั้น ลงแรงฝึกฝนวิชาดาบให้เด็กๆอย่างจริงจัง ทั้งลงมือฝึกฝนด้วยตัวเอง ทั้งตามหาอาจารย์ยอดฝีมือดาบให้มาช่วย สิ่งที่เบรนทำแสดงให้เห็นครับ ว่าเขาตั้งความหวังไว้มากแค่ไหน ความหวังที่สักวันกาเซฟคนต่อไปจะปรากฏตัวขึ้น แต่บทบาทของเบรนยังไม่หมดแค่นั้น เพราะในขณะเดียวกัน เรนเนอร์ได้แต่งตั้งเบรนให้เป็นหนึ่งในองครักษ์ร่วมกับคลาย ผู้ติดตามคนสนิทที่ไปไหนมาไหนด้วยกันทุกที่ เรนเนอร์ไว้ใจเบรนถึงขั้นมอบดาบที่เป็นสมบัติของชาติให้ครอบครอง ดาบเล่มเดียวกับที่กาเซฟเคยใช้ในอดีต ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า หลังลีเอสติเซพ่ายแพ้ในทุ่งราบคัตเซ เบรนได้กลายเป็นทหารองครักษ์ของเรนเนอร์ และอาจารย์สอนดาบให้เด็กที่มีแวว เพื่อหวังให้มีกาเซฟสโตนอฟคนต่อไปปรากฏขึ้น แต่แล้วการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเบรนก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ในตอนที่อาณาจักรมนตราประกาศสงครามกับลีเอสติเซ เบรนในตอนนั้นรู้ดีครับ ว่าต่อให้สู้ถวายหัวแค่ไหนยังไงก็ไม่ชนะ หากคิดจะหนีก็ต้องหนีในตอนที่ยังมีโอกาส สิ่งที่เบรนทำคือเตรียมเส้นทางหลบหนีให้เหล่าลูกศิษย์ให้เหล่าเด็กอนาคตไกลที่เขาฝึกฝนมากับมือรอดชีวิต เผื่อว่าเด็กเหล่านั้นจะแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งมากพอที่จะกลับมาล้างแค้นได้สำเร็จ และนอกจากนั้นเบรนยังเตรียมรถม้าสำหรับหลบหนีให้เรนเนอร์ เผื่อว่าเรนเนอร์จะเปลี่ยนใจในตอนท้ายว่าต้องการหลบหนีไปจากที่นี่ เพื่อมีชีวิตใหม่ในฐานะคนธรรมดา ดังนั้นถ้าจะบอกว่าเบรนคือฟันเฟืองเล็กๆที่ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ ก็คงไม่ผิดอะไรครับ หลังเตรียมการทุกอย่างไปจนหมด และกองทัพของอาณาจักรมนตราบุกเข้ากำแพงเมือง เบรนได้ตัดสินใจทำภารกิจสุดท้ายในชีวิต นั่นคือลอบสังหารราชันมนตรา ก่อนออกจากปราสาท เบรนได้คืนสมบัติชาติทุกอย่างให้เรนเนอร์ และพกคาตานะคู่ใจเพียงเล่มเดียว ก่อนจะมุ่งหน้าไปทางกำแพงเมือง เพราะคิดว่าราชันมนตราต้องอยู่แถวนั้นแน่ๆ ในระหว่างทางที่เงียบงัน เมืองที่เงียบสงบราวกับถูกทิ้งร้าง เบรนสัมผัสถึงกลิ่นอายที่ชั่วร้าย ตัวตนที่ร้ายกาจที่แผ่รังสีระดับเดียวกับเซบาสและเชลเทีย ตัวตนที่ว่าคือโคคิวทัส หนึ่งในผู้พิทักษ์ของมหาสุสานนาซาลิก บรรยากาศที่เบรนสัมผัสได้คือความหนาวเย็นที่ผิดธรรมชาติ ความหนาวเย็นที่ทำให้เบรนรู้สึกกลัวจนร่างกายกระตุก ใจหนึ่งก็คิดว่าเขาควรหนีไปจากที่นี่ แต่อีกใจหนึ่งเบรนกลับรู้สึกว่าเขาไม่ควรหนีอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่เบรนทำคือหยิบขวดยาเสริมพลังทั้งหมดที่มีมาดื่ม พร้อมกับตั้งท่าเตรียมสู้ล่อโคคิวทัส ส่วนโคคิวทัสที่อยู่ตรงหน้า ได้แต่เดินมาหยุดต่อหน้าเบรน เว้นระยะห่างราว3 เมตร โดยไม่เอ่ยปากพูดอะไรแม้แต่คำเดียว ฝ่ายที่เริ่มพูดก่อนคือเบรนที่แนะนำตัว เบรน อันกอส และทันทีที่เบรนพูดจบ โคคิวทัสก็เอ่ยปากพูดเช่นกัน หนึ่งในผู้รับใช้ของผู้สูงส่ง ฝ่าบาทราชามนตรา ไออุนโก โคคิวทัส สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น คือคำขอบคุณที่ออกมาจากปากของเบรน และคำว่าไม่เป็นไรที่ออกมาจากปากของโคคิวทัส มันคือการทักทายกันของสองนักรบที่มีจิตวิญญาณนักสู้อยู่เต็มเปี่ยม โคคิวทัสนับถือการเตรียมใจของเบรน และเลือกใช้ซังชินโตโอ อาวุธระดับสูงที่มีรูปลักษณ์เป็นคาตานะเล่มยาว ที่แค่เห็นก็รู้ครับ ว่าคนธรรมดาไม่มีสิทธิ์แม้จินตนาการถึง สิ่งที่เบรนทำคือตั้งท่าโจมตีใช้กระบวนยุทธทุกอย่างที่ใช้ได้ ใช้จนร่างกายแทบจะรับไม่ไหว ใช้จนดวงตากลายเป็นสีเลือด ตรงจมูกมีเลือดไหลออกมา อัดพลังสมาธิจนถึงขีดสุด ร่างกายของเบรนในตอนนั้น อยู่ในระดับเดียวกับวีรชน แต่มันก็แค่ชั่วคราวครับ เพราะหากเบรนยังไม่รีบโจมตีโคคิวทัส ในเวลาไม่เกิน1 นาทียังไงเบรนก็ต้องสิ้นลมไปเอง เพราะภาระที่ร่างกายรับมันมากเกินไปแล้ว และทันใดนั้นโคคิวทัสก็ก้าวเท้าเข้ามาในระยะดาบของเบรนพร้อมกับใช้ซังชินโตโอฟันลงมาจากด้านบน ส่วนเบรนในตอนนั้นก็ใช้คาตานะในมือตวัดโจมตีหมายเอาชีวิตโคคิวทัส บทสรุปของการต่อสู้ คือเบรนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ถูกโคคิวทัสสังหาร โดยที่เขาทำความเสียหายอะไรให้โคคิวทัสไม่ได้เลยสักนิด ทิ้งไว้เพียงความนับถือจากใจจริงของโคคิวทัสก็เท่านั้น โคคิวทัสนับถือถึงขั้นคิดในใจว่าเบรนเป็นคนที่น่ายกย่อง และถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้สาบานเพื่อนำตัวเป็นข้ารับใช้ในนาสลิก แต่ที่โคคิวทัสไม่ทำแบบนั้น เป็นเพราะโคคิวทัสต้องการแสดงความเคารพต่อเบรนด้วยการให้เบรนตายในฐานะนักรบ และอีกสิ่งที่ไม่รู้ในตอนนั้น คือแท้จริงแล้วเบรนมีสิ่งที่เรียกว่า talent หรือพลังติดตัวที่น้อยคนจะมีและมีไม่ซ้ำกัน พลัง talent ที่แม้แต่เบรนก็ไม่รู้ นั่นคือพลังเพิ่มความจุของสมาธินั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเบรนอันกอส นักดาบมากพรสวรรค์ที่ผันตัวเป็นทหารรับจ้างเพราะพ่ายแพ้ให้กาเซฟ ก็จะซมซานกลับเมืองหลวงเพราะหนีตายจากเชลเทีย และได้รับชีวิตใหม่อีกครั้งในฐานะนักรบอย่างเต็มภาคภูมิ หากมีข้อมูลตรงไหนที่พลาดไปผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม Ani-Talk ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ